สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยนะคะ วันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภา ที่เดิมทีเพื่อไทยได้เสนอสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ดูแล้วต่างฝ่ายต่างก็ต้องการในตำแหน่งนี้ ก็เลยมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเสนอคืนเก้าอี้กระทรวงไปให้กับก้าวไกลหนึ่งเก้าอี้นะคะ ก็เลยกลายเป็น สิบห้าบวกหนึ่ง กับ สิบสามบวกหนึ่ง ซึ่งในตอนที่แล้วคุณเผด็จบอกว่าเขาคงจะไม่ สยบยอม คือเหมือนกับ คุณเผด็จใช้คำว่าอะไรนะคะ ที่คุกเข่าอะไรประมาณนี้ เออ จำ จำคำไม่ได้ต้องขออภัย เดี๋ยวให้คุณเผด็จบอกอีกทีหนึ่งที่เหมือนกับว่า เราจะไม่ยอมรับกับอันเนี้ยเพื่อที่เราจะได้ได้อยู่กับประชาชนในการที่จะต่อสู้ต่อไปอะไรแนวๆนี้นะคะ เดี๋ยวคุยกันว่าแล้วสถานการณ์จากเนี้ยจะเป็นยังไงต่อ พบกันกับทางคุณเผด็จภูริปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผม
อ่า
แต่ประโยคที่ว่าที่ผมพูดถึงก็คือ พรรคก้าวไกลคงเลือกวิธีที่ว่าตายในการสู้รบ
เออ
ดีกว่า สยบลงด้วยการคุกเข่า
อ่า
นะฮะ
ตายด้วยการสู้รบดีกว่าสยบลงด้วยการคุกเข่า
เพราะนั้นเนี่ยเขาจะไม่คุกเข่าให้กับเพื่อไทย
อืม
เพื่อผลประโยชน์
อืม
พอแล้วก็ทำให้คนที่เลือกเขา สิบสี่จุดสี่ ล้านคนผิดหวัง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสออกเป็นแนวฟรีโหวตได้ไหมคะ ถ้าตกลงกันไม่ได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างก็ยังคงยืนยันที่จะเอาเก้าอี้นี้
คือ มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะอย่างที่เราพูดว่าถ้าเผื่อเกิดว่าเมื่อพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยต่างมีดาวคนละดวงในการจะไปเป็นประธานรัฐสภา
อืม อืม
ฝั่งหนึ่งที่อยู่เป็นฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเสียงส่วนน้อยอยู่ฝั่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับก้าวไกลเพื่อไทยก็อาจจะรวมตัวกันเสนออีกคนขึ้นมา
โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเป็นยังไงล่ะคะเนี่ย
ถ้าถึงตอนนั้นเสียงที่อยู่ตรงนั้นมันจะเป็นเอกภาพกว่าเขามีหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมากกว่าหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
ก็เป็นไปได้ว่า พรรคเพื่อไทยก็คงยังไม่กล้าถอยไปอยู่กับหนึ่งแปดหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ยังดำรงความมุ่งหมายของตัวเองอยู่ ขณะเพื่อพรรคก้าวไกลก็ยังดำรงความมุ่งหมายของพรรคก้าวไกลอยู่ แล้วพรรคเพื่อไทยก็ยอมให้หนึ่งแปดกว่าเนี่ยเป็นประธานรัฐสภา
อืม
ใช่ไหมซึ่งอาจจะนำเสนอโดยคนอื่น อาจจะเป็นท่านวันนออะไรก็อย่างที่ว่ากันไปเพื่อเป็นคนกลางขึ้นมา
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อความแตกแยกเป็นสามส่วนใช่ไหม พรรคถ้าพรรคเพื่อไทยถอยไปรวมกับหนึ่งแปดหนึ่ง เขาก็สะเทือนกันสิบล้านเสียงที่เลือกเข้ามาเพราะในหนึ่งแปดหนึ่งมีสองลุงอยู่ด้วย
อืม อืม
ใช่ไหม มันก็ทำให้สิบล้านคนเนี่ยรู้สึก ไม่พอใจกับวิธีคิดของพรรคเพื่อไทย
อืม
วันนี้คนที่ลำบากใจที่สุดเนี่ยคือพรรคเพื่อไทย
อืม
นะ การจะไปอยู่กับก้าวไกล ก็คือทำให้คะแนนเขายังดีอยู่
อือฮึ
ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกถามถึง นะเป็นการผนึกกันระหว่างฝั่งประชาธิปไตยเพื่อประชาธิปไตย ฝั่งของประชาชนเพื่อประชาชนว่ากันไป แต่ถ้าเขาถอยจากมุมนั้นมา เขาจะกลายเป็นคนที่ ไม่ปฏิบัติตามสัญญามาประชาชนไม่ปฏิบัติตามมติของประชาชนที่ต้องการเห็นการจัดตั้งของสองขั้วเป็นใหญ่
อืม
เขาก็จะเสียคะแนนเขา ทำยังไงถึงจะเดินทางไปหรือจะลุยไปเนี่ย แบบที่โบราณว่า วัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น มันยากมาก
อืม
แต่เขาต้องเดิน
อืม อืม
ถึงยากไงเขาก็ต้องเดินเพราะเขาไม่มีทางเป็นอื่น
ค่ะ
นะเขาไปกับก้าวไกลก็ไม่ได้ แต่เขาก็ไม่อยากยืนตรงข้ามกับฝั่งประชาชนมันลำบากมากสำหรับความคิดของคนในพรรคเพื่อไทย
ทีนี้สมมุติว่าถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนี่ยไม่เสนอแข่ง ซึ่ง มีแค่สองชื่อคือคน
ถ้าเขาไม่เสนอแข่งแน่นอนที่สุดคนของพรรคเพื่อไทยก็เป็นประธานรัฐสภา
ก็คือจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มาช่วยโหวตให้
ใช่ นั่นคือข้อตกลงระหว่างพรรคเพื่อไทยกับ หนึ่งร้อยแปดสิบเสียง
อืม
จะคุยกันก่อนไหม
อืม
ใช่ไหมจะคุยกันก่อนไหมถ้าเขาคอยคุยกันเรื่องในกรณีกรณีนี้ ก็แปลว่านายกก็ต้องตามมาด้วยเพราะเป็น คะแนนจากสภาเดียวกัน
แปลว่าถ้าประธานสภาเป็นของเพื่อไทย นายกก็เป็นของเพื่อไทยเหรอคะ
วันนี้นายกเป็นของเพื่อไทยไม่ว่าจะมองจากสูตรไหน
อืม
นอกจาก
อืม
นอกจาก พรรคเพื่อไทยไม่กล้า ประกาศตัวนายก โดยการแตกหักกับก้าวไกลแล้วกลับไปสามัคสามัค แล้วกลับไปสามัคคีกับสองลุง หรือพรรคภูมิใจไทย ถึงเข้าไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้เพราะไม่ยังขาดสองลุงไม่ได้อยู่ดี
ตัดลุงนึงออกไปได้ไหมคะ หรือต้องอยู่กับสองลุง
ก็ยังไม่ถึง ก็ยังไม่ถึง สองลุงรวมกันก็แปดสิบเสียงแต่เสียงที่หายไปมันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
อืมก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะยังไงมีเสียงสวอยู่
มันมีกรณีเดียวเหมือนกันที่จะทำให้ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยกลับเป็นรัฐบาลได้ทันทีก็คือสามพรรค ก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทย รวมกัน
อืม
แต่มันก็ไม่มันมันมันก็มาอยู่ที่ว่าถ้าภูมิใจไทยเข้ามา ก้าวไกลจะอยู่หรือไม่
อืม
ถ้าก้าวไกลยอมอยู่กับภูมิใจไทย จะไปสะเทือนความรู้สึกของ สิบสี่จุดสี่ ล้านเสียงแค่ไหน
อืม
เขาก็ต้องไปไต่ตองกันดูว่ามันแค่ไหน แต่การได้เป็นรัฐบาลในภาวะที่เป็นสภาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยที่ทิ้งวุฒิไปเลยในช่วงนี้
อืม อืม
นะ แล้วก็ ก้าวไกลเขาคงไม่สนับสนุนใครในฝั่งเพื่อไทยให้เป็นนายก
ทำไมอะคะ
ก็เขามีคุณพิธาเป็นนายกอยู่แล้ว นอกจากคุณพิธาถูกทำให้หายไปก่อนเวลา
อืม
ของการเลือกนายก
อืม
ก้าวไกลก็อาจจะประกาศกันว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็ขอถอนตัวไม่ขอร่วมรัฐบาลแต่อาจจะสนับสนุนเพื่อไทยเป็นนายกก็ได้แต่เขาไม่ต้องการเป็นรัฐบาลด้วย
อือฮึ
มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งมันยังไปได้อีกหลายวิธีทาง
อืมอืม
เพราะว่าเราประเมิน เราประเมินว่า คนโง่ได้ว่าคิดยังไงนะ แต่เราประเมินคนฉลาดไม่ได้ว่าเขาคิดยังไง
อืม
เรารู้ว่าคนนี้โง่คิดแค่นี้
อือฮึ
แต่ก้าวไกลต้องถือว่าเขาเป็นพรรคคนฉลาดนะ เขาถึงชนะมาได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราประเมินว่าเขาจะเอาทิศทางเขาไปทางไหนเนี่ย
อืม
เราประเมินได้ว่าหนึ่งเขาไม่ต้องการเสียมวลชนแน่นอน
อืม
เขาเป็นเขามีทรัพยากรอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นคือมวลชน เพราะฉะนั้นเขาต้องหวงแหนที่สุด
ค่ะ อือฮึ
คือคะแนนของมวลชนแต่
อืม
ถ้าเขาเดินถูกทางยังมีมวลชนอีกมากมายจะกลับไปไหลไปหาเขาในอนาคต
อือฮึ
ผมว่าเขามองตรงนี้เป็นหลัก
อืม ถ้าอย่างนั้น ระหว่างเหตุการณ์ในวันที่สองกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ระหว่างก้าวไกลประกาศขอถอนตัว ไปเป็นฝ่ายค้านในเมื่อเราตกลงกับเพื่อไทยเรื่องประธานสภาไม่ได้กับ ยังดำรงต่อไปอยู่ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นของใครก็ตาม แบบไหนที่คุณเผด็จคิดว่าอาจจะได้ใจประชาชน
ผมว่าตอนจบเนี่ยถูกเขียนไว้ละ แต่มันเขียนไว้กี่กี่แบบเท่านั้นเอง
อืม อืม
นะแบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่ง แต่ทุกแบบไม่มีก้าวไกลเป็นนายก
อืม
มันถูกเขียนไว้แล้ว ก่อนหน้าเลือกตั้ง ไม่กี่วันก่อนเลือกตั้ง หรือหลังเลือกตั้งมันต้องมีการปรับรูปแบบ
อืมอืม
นะเมื่อก้าวไกลมาเป็นหมายเลขหนึ่ง รูปแบบของการที่ถูกเขียนไว้ก็เปลี่ยนไป
อืมอืม
นะให้เหมาะสมกับสภาพให้เหมาะสมกับความรู้สึกของประชาชน
อืม
นะสิ่งเดียวที่ทุกคนที่มาจากการเลือกตั้งต้องระวังคือความรู้สึกของประชาชน
อือฮึ
นะไม่ว่าใครก็ตามในประเทศนี้สิ่งที่เขาต้องระมัดระวังในฐานะเป็นผู้ปกครองก็คือความรู้สึกของประชาชน
อืม ทำไมวันนี้คนถึงพูดว่าลุงป้อมจะได้เป็นนายกกันเยอะจังเลยอะคะทั้งๆที่แกเป็นพรรคอันดับสี่อะ
ก็ในกรณีที่เกิดขึ้น นะฮะเมื่อพรรคก้าวไกลเพื่อไทยประกาศ ร่วมกันจะเป็นรัฐบาล แล้วมันมีข้อขัดข้องเกิดขึ้น จนมาถึงวันหนึ่งที่มีประธานสภาคนละคน แล้วบังเอิญถ้าคุณพิธามีอันไม่ได้เป็น ก่อนหรือ เป็นอยู่แต่มันมีการแยกที่ประธานรัฐสภาแล้วมันก็จะแยกไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย แต่กรณีนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธ พิธา ปฏิเสธก้าวไกลในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคะแนนสิบล้านเสียงของเขาก็จะมีปัญหา ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อรักษาไว้ซึ่งความรู้สึกของความเป็นประชาธิปไตยคำมั่นสัญญาที่ไว้ในระหว่างหาเสียง นะว่าจะอยู่กับก้าวไกลจนจนถึงนาทีสุดท้ายเขาปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้เขาก็ต้องไปเมื่อเขาไปเขาประกาศว่าเมื่อเขาสองคนจัดไม่ได้ ก็ลองให้คุณจัดดู เขาสองคนคุมกันที่เลยสองร้อยห้าสิบไปแล้วคนอื่นก็จัดยาก นอกจากไปรวมกับ หนึ่งร้อยแปดสิบไปบวกกับสว นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นรัฐบาลเสียงส่วนน้อย
อืม อือฮึ
แล้วเมื่อเขาไม่จัดเขาบอกงั้นคนจัดต่อไปก็กลายเป็นภูมิใจไทย
อืม
ภูมิใจไทยจะจัดรัฐบาลได้ อนุทินจะเป็นนายกได้ก็ต้องหาสามร้อยเจ็ดสิบหกให้ถึงเหมือนกัน
อืม
แต่วันนี้เขายังหาสองร้อยห้าสิบไม่เจอเลย
อือฮึ
ภูมิใจไทย
ก็
นะเพราะนั้นเขาก็ไม่จัด
ซีกซีกหนึ่งแปดแปด รวมกับขอเสียงสวจากทั้งลุงตู่ลุงป้อม
อืม อันนั้นมันมันทำให้ความรู้สึกของประชาชน เกิดกรณีรุนแรงขึ้นมา ว่าคุณจัดตั้งเสียงส่วนน้อยไปด้วยโดยสิ่งเสียงส่วนใหญ่
อืม อืม
ถ้ามันทำให้คนสองยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดล้านคนไม่พอใจ มันไม่ง่ายที่จะปกครองนะ
อืม ช่วงสุดสัปดาห์มีการพูดเรื่องซื้อตัวงูเห่ากันฮอตมากเลยตัวละหกสิบล้านเอ้ยตัวละร้อยล้าน
เรื่องการซื้อตัววันนี้ไม่มีราคา เรื่องการซื้อตัวไม่มีราคาเพราะตัวเลขมันชัดเจนมาก
อืม
มันไม่ได้ มันไม่ได้ซื้อแล้วชนะคุณต้องซื้อจำนวนมหาศาลแล้วก็คุณจะซื้อใครจากก้าวไกลคุณจะซื้อใครจากเพื่อไทย
ก็คนที่
เมื่อ
กลับไปกลับมากระโดดไปกระโดดมา
แล้วคุณไม่ดูว่าโลกมองมาเรายังไงสังคมมองมาแบบไหนประชาชนมองแบบไหนสื่อมวลชนจะโหนไปทางไหน
อืม
มันเป็นเรื่องที่ทำให้วุ่นวายไปหมดแหละ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยืมันมันนอกคันลองแล้ว
ม อืม
นะมันนอกคันลองที่จะเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่สิ่งมันจะเป็นไปก็คือหนึ่งก็โยนให้พรรคที่สาม เพื่อภูมิใจไทยจัด ทางภูมิใจไทยบอกผมก็จัดไม่ได้คุณสองคนเลยสองร้อยห้าสิบยังจัดไม่ได้ผมมีเจ็ดสิบผมจะจัดได้ไง นะ ถึงรวมกับผมไปรวมกับเพื่อไทยก็ยังไม่ได้อยู่ก็ต้องไปรวมกับสองลุงอีกอยู่ดีแล้วก็เอาเลื่อนไป พอไปถึงอันดับที่เหลือก็คือพรรค
ลุงป้อม
ลุงป้อม มีนโยบายอันหนึ่งรออยู่แล้ว ก้าวข้ามความขัดแย้ง
ค่ะ
ทั้งหมดไปถึงเขามันคือความขัดแย้งทั้งหมด ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง จนถึงวันเลือกตั้งและจนถึงณบัดนี้ คุณได้ขัดแย้งกันมาจนตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วมาถึงมาถึงพรรคพลังประชารัฐแล้วคือป้อม ท่านประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นตัววางมือเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างนั้นผมเป็นเองได้ไหม ใครจะสนับสนุนผมมั่ง ก็มีหนึ่งแปดหนึ่งรออยู่ละ
อืม
นะ
หนึ่งแปดแปด
หนึ่งแปดแปดรอ ถ้าเผื่อพรรคเพื่อไทยบอกโอเคตามนั้น
แล้วจะได้เหรอคะ
ก็ ก็ได้ไงก็ได้นายกเลยสองร้อยห้าสิบ
หมายถึงว่า ไอความรู้สึกที่แคร์ประชาชนอะไร
มันผ่านไปแล้วนี่เขาก็ได้อยู่ตรงตรงมุมที่เขาอยู่จนถึงนาทีสุดท้ายแล้ว
อ่า อืม
คุณป้อมก็อาจจะบอกว่า ผมขอเป็นจนกว่าสวจะสิ้นสุดแล้วกัน
อืม
จากนั้นพวกคุณว่ากันใหม่สองร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ได้ แต่ตอนเนี้ยถึงถึงผมจะอยู่มีหนึ่งแปดหนึ่ง ถ้าผมไม่เอาหนึ่งแปดหนึ่งมาผมก็อาจจะรวมกับพรรคเพื่อไทย ก้าวไกลเอามาไหมก้าวไกลบอกมาไม่ได้เพราะผมเราประกาศไปแล้วว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเพราะนั้นผมรับสัญญาณจากคุณป้อมไม่ได้หรอก ถึงแม้อยากจะไปแต่ก็ต้องผิดวาจากับประชาชนผมก็มาไม่ได้ผมขอเป็นฝ่ายค้านดีกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดสัญญาตรงนี้
ก็มีพูดเหมือนกันนะคะ
นาทีสุดท้ายอ้ำอึ้งกันมาตลอดทาง
อืม อืม
เขามีเป้าหมายเดียวกันมาตลอดก่อนแล้วมาถึงอ้ำอึ้งในสุดท้ายเพราะคะแนนมันลบตลอดเวลาที่ไม่ตอบคำถามนี้ เขาก็ในสุดท้ายก็เลยต้องออกมาว่าอย่างนั้นอย่างนั้นซึ่งก็ไม่ได้เต็มปากเต็มคำแต่คราวนี้เขาก็เขายังยืนอยู่ในฝั่งก้าวไกลนะ จนวันที่ป้อมถามว่าคุณจะมาไหม ถ้าไม่มาก็ตั้งรัฐบาลไม่คุณตู่ก็เป็นต่อไปสิเอาไหม ถ้ามันตั้งไม่ได้ก็รอคุณตู่เป็นต่อไปรักษาการไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีรัฐบาลหรือจนกว่าสวจะสิ้นสุด หรือจะหาคนนอกมา
อืม
ใช่ไหมหรือจะหาคนนอกมา แล้วคนนอกจะเป็นใครในเมื่อ พวกคุณในสภายังตกลงกันไม่ได้แล้วคุณเอาคนนอกมาทำไม
อืม
มันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมเป็น ผมก็ตั้งรัฐบาลของผมขึ้นมานะส่วนจะอยู่ยาวนานแค่ไหนก็อยู่ที่ว่า
อืม
จะลด จะต่อสู้กับการเสียดทานของแรงต้านได้ขนาดไหน
อืม
หรือ เอาละผมไม่เป็นหรอกผมจัดรัฐบาลเสร็จพรรคเพื่อไทยเป็นนายกไป ผมก็เป็นรัฐมนตรีไปหรือผมอาจจะวางมือปล่อยให้พรรคของผมเป็นพรรคการเมืองปกติไป ผมก็วางมือไปก็ได้ อย่าไปคิดว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กระหายกระเฮี้ยนที่จะเป็นนายกอย่างเรียกว่าอะไรก็ได้ ตายก็ยอม ถ้าเขาอยากเป็นเขาเป็นตั้งแต่สมัยที่เขาล้มลุงตู่ได้แล้วโดยมีพรรคการเมือง วันนั้นถ้าเขาถอนตัวเมื่อไหร่ลุงตู่ก็หมด ลุงตู่ก็ไม่ได้เป็นแล้วเขาก็เป็นเขาก็มีวุฒิเท่าๆกับลุงตู่มีหรือมีมากกว่า เขาก็เป็นนายกตั้งแต่วันนั้นแล้วถ้าเขาคิดกระสันหรือว่ามีความปรารถนารุนแรง จนไม่สามารถจะหักห้าม ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีได้
ค่ะ
เขาก็เป็นไปแล้ว พวกคุณไปคิดว่าคนคนหนึ่งโง่เป็นบ้าเป็นหลังเหรอ คุณนึกว่า ความเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับสมบัติของการเป็นนายกนะ นายกมันไม่ต้องทำงานไม่ได้แบกหามอะไรนี่ไอ้นั่นมันคือพวกแรงงาน
<chuckles> อืม
ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ป่วยถึงขนาดที่ว่า ทำอะไรไม่ได้
อืม
สำคัญที่สุดก็คือว่าการปฏิวัติห้าปี กับการเป็นรัฐบาลครบสมัยอีกสี่ปีรวมความแล้วเก้าปีขึ้นกับคนคนเดียวที่ทำให้มันเป็นอย่างนี้เขาคือประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม
เป็นคนทำให้อยู่สิ่งนี้อยู่ได้ถึงวันนี้ อย่าประเมินเขาต่ำ อย่าหัวเราะเยาะเขา
อือฮึ
เขา เกินความคาดคิดของพวกคุณ แล้วเขาก็รู้จังหวะถอยจังหวะเล่น
อืม
ถ้าเขาไม่มีจังหวะถอยจังหวะเล่นเขาอยู่ไม่ได้หรอกในประเทศนี้
อือฮึ อืม
เพราะนั้นอย่าประเมินเขาอยากเป็นนายกเขาอยากเป็นเขาเป็นมาแล้ว แต่วันนี้ถ้าเขาบอกเขาอยากก้าว
อือฮึ
ก้าวข้ามความขัดแย้ง ไม่ได้หมายถึงความขัดแย้งของการเลือกตั้งห้าร้อยคน มันเป็นความขัดแย้งของทุกสถาบันบนแผ่นดินนี้ด้วย
อืมอือฮึ
มันสำคัญตรงนั้นนะเราจะอยู่กันยังไง
อืม
ในเมื่อเรายังมีความหลากหลายในเรื่องของอำนาจ เรายังมี พ่อค้าใหญ่ซึ่งคุมเศรษฐกิจจำนวนมหาศาลในเมืองไทย เรามีการผูกขาดตัดตอนอีกมากมายมหาศาล ซึ่งเขาปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบ หรือเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ให้เขามีเวลาหายใจ ไม่ใช่หักโค่น
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะนั้นมันยังมันมันยังประเทศนี้มันใหญ่เกินกว่า ที่จะเอาอันหนึ่งอันใดมาตัดสินความเป็นไปของประเทศหรือความอยู่รอดของประเทศ
ทีนี้ถ้าประชาชนรู้สึกว่า ถ้าไม่มีการดีลกันจริงๆเนี่ย ก็จับมือกันไปสิระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ก็ ถ้าไม่มีใครแยกจากกัน ก็รอไปสักปีหนึ่งก็ก็ได้
แล้วให้คุณตู่อยู่อีกปีหนึ่งเนี่ยนะ
อ่า
คุณยอมไหม
สำหรับหนูใช่ไหมคะก็ไม่มีปัญหานะคะปีเดียว
ก็ ก็ถามคนที่เลือกก้าวไกลกับเพื่อไทยยอมไหม
เออเขาอาจจะรู้สึกว่าก็รอมาตั้งเกือบเก้าปีอีกแค่ปีเดียวเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหา
ก็ถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยประกาศว่าจะให้ตู่เป็นอีกปีหนึ่งแล้วดูที่ประชาชนจะอยู่กับเขาไหม
อืม
ก็นายกตู่ยังรู้ตัวเรายังจะกลับแล้วอ่ะมีคนชวนเขาทำไป
อืม
ให้มีอำนาจตั้งหลายคน ว่ายังมีสวอยู่เขาเขาก็ไม่เอา เขาไม่ใช่คนที่ทุกคนประเมินถูกอยู่แล้วว่าเขาก็รู้ว่าเขาอยู่ไม่ได้
อ่า แปลว่าที่เตรียมเก็บของนี่รู้ว่ายังไงก็
เขาก็รู้แล้วสถานการณ์แบบนี้ใครจะโง่อยู่ล่ะ เขาไม่คนคนโง่เป็นนักเรียนนายร้อยได้ยังไง คุณว่านักเรียนในร้อยสอบแข่งกันเท่าไหร่คนสองสามหมื่นคนไปเลือกให้อยู่แค่ให้อยู่แค่สามร้อยคนสี่ร้อยคนในภาวะปกติ
อืม
คุณเอาคนที่เก่งที่สุดในโลกในเมืองไทย มาสอบเพื่อเป็นนักเรียนนายร้อย เอ่อในแพทย์เพื่อจะเป็นวิศวะนี่เด็กเก่งที่สุดของประเทศไทยในแต่ละยุคนะเขาจะแยกกันแค่สามอาชีพนะเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นทหาร แล้วเก่งที่สุดในการเป็นทหารก็ไปเป็นนักบิน เราเอาคนเก่งที่สุดของแต่ละยุคมาอยู่ตรงสามมุมนี้เท่านั้นเอง นะ
ค่ะ
แล้ววันนี้คนที่ดูแลประเทศนี้อยู่ ก็เป็นวิศวะ ผมมองหน้าเห็นหมดวิศวะทั้งนั้นที่อยู่ที่มีบทบาทตอนตอนนี้ นะทหารก็ถอยไปเพราะอยู่มานานแล้วประเทศไม่ดีขึ้นแค่อยู่ได้
อืม เพราะฉะนั้น ถ้าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเพื่อไทยก็เหมือนยังผิดคำพูดได้ แปลว่า
เขาไม่ยอมผิดคำพูดหรอกเขาจะอยู่กับคำพูดนี้ไปจนกว่าเหตุการณ์จะพาให้เขา ไปสู่การที่ ตอบประชาชนได้
คือยังไงเขาก็ไม่ไม่ร่วมหัวจมท้าย
เขาไม่หักคอไม่หักว่าจะเป็นนายกโดยที่ทิ้งก้าวไกลแล้วเป็นนายกเลยแล้วชวนคนอื่นมาร่วม ถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาก็ไม่มีอนาคตทางการเมืองอย่างที่ทุกคนบอกว่า เจอผู้รู้หลายๆคนพูดในในจอทีวีถ้าทำอย่างนั้นคราวหน้าก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ถ้าเขาโง่ขนาดนั้นเขาคงไม่มาอยู่เป็นรัฐบาลหรือว่าปกครองประเทศนี้มาตั้งหลายสมัยหรอกถ้าเขาโง่ขนาดที่พวกคุณคิด
อืม
พวกคุณอิเมจินนึกเอาเองแล้วก็วาดภาพไปเองขู่เข็นไปเองเพื่อความสนุกในความบันเทิงในการพูดคุยเรื่องการเมือง
อือฮึ
พวกคุณแค่มีความสนุกที่จะได้พูดคุย
อืม
แต่พวกคุณขาดความลึกซึ้งในการจะเข้าถึงการเมืองแล้วคุณดูถูกนักการเมืองโง่หมดทั้งที่เขาเป็นผู้ปกครองพวกคุณอยู่
อืม
นี่คือความเพี้ยนไง
แปลว่าคือก็มีกระบวนการในการเดินไปก็เดินไปตามสเต็ป เดินไปตามเกม เดินไปตามบริบท
มันเรื่องมันพูดกันยากมาก
อืม
เพราะว่าการจะเลยไปในโรงหนามโดยไม่โดยหนามไม่ตำเท้าเนี่ยมันยากแค่ไหนการเล่นตรงนี้มันยากกว่า
อืม แต่ปลายทางเนี่ยมันจะเหมือนที่สองปีที่แล้วคุณภเดชเคยพูดไว้ไหมคะเรื่องเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ
ผมว่าในที่สุดมันต้องถึงตรงนี้
อืม
และวันนี้มันกำลังจะไปถึง ถึงแม้ผลถ้าผลการเลือกตั้งเนี่ยก้าวไกลเป็นที่สอง เพื่อไทยมาที่หนึ่งหรือเพื่อไทยมีสองร้อยกว่าหรือเพื่อไทยไปเอ่อ ไปถึงสองร้อยกว่าเรื่องนี้มันจะจบไปนานละ
อืม
จบไปนานละ นะฮะแต่เมื่อมันเกมมันปั่นป่วนมามันตัวประชาชนสร้างตัวเลขซึ่ง ทำให้ไปไหนไม่ได้ คือยังไงมันก็ไอ้ระบบรัฐสภามันก็ก้าวข้าม สามเจ็ดหกไม่ได้นอกเสียจากว่าภูมิใจไทยกับก้าวไกลจะคุยกันรู้เรื่อง
ซึ่งภูมิใจไทยก็มีการพูด
แต่ถ้าก้าวไกลรู้เรื่องกับภูมิใจไทยก้าวไกลก็จะไม่มีอนาคตในคะแนนเสียงเขาก็จะหายไปต้องไปต่อเขาก็เป็นพรรคการเมืองธรรมดาพรรคหนึ่ง
อืม
เหมือนภูมิใจไทยเหมือนก้าวไกลเหมือนใครต่อใครเพียงแต่เป็นพรรคใหญ่แล้วก็พอจะเป็นพรรคเล็กในอนาคต แต่นั่นไม่ใช่วิธีคิดของพวกก้าวไกล
อ่า อย่างหัวข้อของเราในวันนี้คือก้าวไกลยังต้องก้าวไปอีกไกล
เพราะว่าก้าวไกลมีเวลา ประเทศนี้เป็นประเทศที่ถูกเรียกว่า เป็นคนป่วยในอาเซียน คนป่วยเนี่ยไม่ทนไม่ทนต่อการผ่าตัด โดยมีดหมอ คนป่วยต้องการเวลาพักฟื้นให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อรอการผ่าตัด คนอ่อนแอต้องการยา ไม่ใช่บาดแผล นะวันนี้วิธีการของก้าวไกลก็คือการวางมีดผ่าตัดลงมาเลย ในทุก องค์พยพของคนป่วยคนนี้ แต่คนป่วยคนนี้ ยังขอวิธีอื่นอยู่ยังขอดูแลรักษาก่อนขอให้ร่างกายแข็งแรงก่อนเพื่อจะรอรับ การผ่าตัดครั้งนั้นได้ที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาเร็วเกินไป ก็คือการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้แบบฉับพลันทันที
ค่ะ
และผมก็เชื่อว่าก้าวไกลก็รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขาไม่โง่พอที่จะไม่เชื่อในสิ่งนี้เขาเชื่อว่าประเทศนี้ เคยเป็นมาอย่างไง อยู่อย่างไรแล้วก็จะเป็นไปอย่างไรผมว่าเขารู้ทั้งสามขั้นตอน
อือฮึ
ขั้นตอนแรกคือการสร้างพรรคขึ้นมาเพื่อเป็นพรรคใหญ่และเป็นพรรคหมายเลขหนึ่งเขาทำสำเร็จแล้ว
อืม
ขั้นตอนต่อไปคือทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นแต่ไม่ใช่วันนี้เขายังว่าเขายังมีเวลาที่จะรอการเปลี่ยนแปลง แต่การที่ทำให้ประเทศนี้มันพร้อมสำหรับการผ่าตัดในอนาคตก็คือการเป็นฝ่ายค้าน ได้กำกับคนที่บริหารประเทศอยู่ให้อยู่ในร่องในรอย ถ้าคุณยัง มุมมามกับผลประโยชน์ คุณจะถูกเปิดเผยต่อประชาชน และองค์กรอิสระที่พร้อมจะเข้ามา ทำหน้าที่รักษา บาดแผลที่เกิดขึ้นในชาติใบนี้ องค์กรอิสระก็จะมีความสุข ในการที่ปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นจริง ความรู้สึกที่เป็นจริง ไม่ใช่เพราะถูกบังคับมาเหมือนคุณมีชัยพูด เราต้องเขียนตามที่เขาสั่ง เมื่อคุณมีชัยคนเขียนรัฐธรรมนูญยังกล้าพูดคำคำนี้ก็อย่านึกว่าองค์กรอิสระทั้งหลายซึ่งเกิดในบรรยากาศเดียวกับคุณมีชัยเขาจะไม่ถูกแบบเดียวกัน เขาก็ต้องทำตาม วิธีการที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่วันนี้เมื่อไปเลือกตั้งมันเสร็จเขามีความเป็นอิสระมากขึ้นเขาก็จะเป็นตัวตนมากขึ้น
ค่ะ
อยู่บนความสมบูรณ์ของการมีอำนาจหน้าที่มากขึ้นเขาก็จะทำงานตามอำนาจหน้าที่
อืม
ถึงวันนั้นบ้านเมืองก็เปลี่ยนแปลงได้แล้วในทิศทางที่ค่อยๆเป็นไปและเป็นไปอย่างดีโดยมีพรรคฝ่ายค้านเป็นพรรคก้าวไกลคอยสอดส่องสอดส่องดูแลทุกงบประมาณแผ่นดินทุกอังคาพยพที่ไม่ถูกต้องแล้วก็นำเสนอต่อกฎหมายที่มีอยู่ที่มีอยู่องค์กรต่างๆที่มีอยู่และเปิดเผยทั้งหมดต่อประชาชน
อืม
ประชาชนจะรู้เรื่องว่าใครทำอะไรที่ไหนไม่ดีไม่งามอย่างโดยเขาเป็นคนตีแผ่
อือฮึ
สื่อทั้งหลายก็ทำหน้าที่คือ สานต่อสิ่งที่ภูมิใจเอ่อทางที่ก้าวไกลเขานำเสนอในทิศทางที่ถูกต้องผลไอ้สื่อตะแบงก็ให้มันตะแบงไปมันเป็นสื่อส่วนน้อย
อือฮึ
สื่อของผลประโยชน์ก็ช่างเขาอย่าไปสนใจไอ้สื่อพวกนั้นมันรอวันตกต่ำรอวันทำลาย ถูกทำลายก็ปล่อยเขาอย่าไปสนใจเขา
ค่ะ อืม
นะเราก็สร้างประเทศของเรากันไปด้วยทิศทางที่มัน เป็นความสมานฉันท์
อืม
ผมว่าทุกอย่างมันเป็นไปมันไปได้อยู่แล้วในในประเทศแบบแบบเรา
อืม
ซึ่งไม่มีความหิว จนถึงขั้นล้มตาย
อืม
ไม่หนาวตายร้อนตาย ไม่อยู่ในโลกกรณีแผ่นดินไหวรุนแรงตายเป็นหมื่นเป็นแสนคนเราอยู่ในแผ่นดินที่สมบูรณ์ที่สุดของโลกเราถึงทำทุกอย่างช้าไปหมด
อืม แปลว่าสถานการณ์การเมืองของเรามันจะไม่ได้ดำรงเดินไปถึงวันที่ บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟใช่ไหมคะ
มันผ่านมาแล้ว
อืม
หลายครั้งแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงมันก็เกิดขึ้นแค่ การขยับเขยื้อน มันไม่ได้เป็นแผ่นดินไหวมันเกิดเป็นการจุดระเบิดให้สั่นสะเทือนเท่านั้นเองพอพอแผ่นดินเอ แรงระเบิดมันจบทุกอย่างก็กลับไปปกติ
อืม
นะแต่คนที่พลาดพลั้งก็คือคนที่หลุดเข้ามาในจุดที่มันมีระเบิดก็ตายกันไปเจ็บไป
อืม
แต่มันไม่ใช่แผ่นดินไหว มันยังไม่มีวันเกิด แล้วมันคงเกิดไม่ได้เพราะเราเป็นแผ่นดินที่ ไม่สุดกู่ในเรื่องความหิวความร้อนความหนาวแผ่นดินไหวรุนแรง
อืม
เรายังอยู่กันได้แบบไทยๆ
อืม
นะ ไม่มีกินก็ไปวัด ยืนข้างถนนก็มีคนให้ตังค์ ไปร้านอาหารขอกินข้าวเขาก็จัดให้ ไม่มีค่าโดยสารขอคนข้างทางก็ส่งให้ ไหว้คนแท็กซี่คนหนึ่งขอให้ส่งได้ผมไม่มีตังค์เลยแท็กซี่ก็ไปส่งนี่ นี่มันเป็นความเป็นไทยอ่ะ
เพราะบางคนกังวลเห็นคุณพิธาขึ้นเหนือล่องใต้ ก็กลัวว่าเอ๊ะ
พิธาเขาทำงานของเขาไปในฐานะที่เขาเป็นตัววางให้เป็นนายกของพรรคก้าวไกลนั่นเป็นหน้าที่นั่นเป็นงานที่เขาทำแล้วเขาทำได้ดีด้วย นะแต่คุณพิธาก็รู้ว่ามันไม่ใช่หรอกกูไม่ใช่หรอกนายก
อืม ไม่ใช่การเตรียมปลุกระดมอะไรใช่ไหมคะ
บรรยากาศแบบนั้นคือการทำลายตัวเองไม่ใช่การสร้าง
อืม
เพราะนั่นคือการทำสงครามไม่ใช่การต่อสู้
อืม
นั่นคือการทำสงคราม เราเขาเหล่านั้นยังอยู่ห่างไกลจากคำว่าทำสงคราม
อืม
เขาเพียงแต่เพื่อต่อสู้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เขาฝันและต้องการ
อืม
นะถ้าเขาทำสงครามก็อย่างคราวที่ เข้าไปอยู่ป่า แล้วก็สัตว์สมมุติเพื่อจะมาแย่งอำนาจรัฐในเมือง แล้วก็แพ้เป็นชาติเดียวที่พรรคคอมมิวนิสต์แพ้
<chuckles> อ๋อชาติอื่นเขาชนะ
มันแพ้เพราะคนไทย ยังเป็นคนไทยอยู่
อื
แล้วเราไม่ได้หิวโหยเราไม่ได้เป็นชาติเมืองขึ้นของใครจนมีความเป็นชาตินิยมขณะที่
ม
อยากจะต่อสู้เกลียดชังฝรั่งผู้เข้ามาปกครองคุ้มครองเราไม่มีอารมณ์นั้นวันนี้เราถึงมีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกเพราะ
อืม
เราไม่มีอารมณ์เครียดแค้นชาติใดๆในโลกเลย
ค่ะ
นอกจาก ยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand
เพราะฉะนั้นแอนสรุปแบบนี้ถูกไหมคะ ตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยคุณเผด็จมองว่าก้าวไกลก็จะถอยไปเป็นฝ่ายค้านและบ้านเมืองก็ไม่ถึงขั้นลุกเป็นไฟประมาณนี้นะคะ
ผมอยากมองในแง่ดี
<chuckles>
แล้วก็ขอสรรเสริญสิ่งที่ผมมองเพราะผมต้องการให้เป็นอย่างนั้น
อืม
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใครก็ตามที่โง่เง่า
อืม
แล้วคิดว่าประเทศนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการต่อสู้ระหว่างประชาชนกับประชาชน ตอนจบพวกเขาคืออาชญากร
ก็ย้ำหัวข้ออีกครั้งก้าวไกลยังต้องก้าวไปอีกไกล
ครับอันนั้นถูกต้อง
วันนี้หมดเวลาต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ